ทำไมถึงตาย
อืม
แล้วทำไมปล่อยให้ตาย แล้วทำไมไม่รีบส่งรักษา ทั้งที่เขาขอร้องมานานแล้ว อันนี้ก็คือราชทัณฑ์ก็ต้องตอบอะ แต่ยืนยันตอนนี้ก่อนว่า คุณเนติพรเนี่ยจากการที่คุยกับคุณหมอที่ธรรมศาสตร์ คุณเนติพร คุณบุ้งเสียชีวิตที่ธรรมศาสตร์ ประมาณ สิบเอ็ดโมง ประมาณ สิบเอ็ดโมงเศษนะ
อืม
สาเหตุเบื้องต้นก็คือว่าหัวใจล้มเหลวที่ทางห้องฉุกเฉินส่งมาที่นี่ แต่ว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงเนี่ยทางคุณหมอจะมีขั้นตอนก็คือว่าจะมีการชันสูตรพลิกศพและจะมีการผ่าศพพิสูจน์ในวันพรุ่งนี้ตอน เก้าโมงเช้าครับ แล้วจะส่งผลเลือดอะไรต่างๆไปตรวจ ตอนที่มาเยี่ยมก็อ่อนเพลีย
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไร แต่เขาก็บอกเขาป่วย เท่าที่วิเคราะห์กันเองด้วย แล้วทางคุณหมอบอกว่าเป็นอาการของคนที่อดอาหารมาแล้ว
อืม
และกำลังฟื้นร่างกาย เพราะช่วงหลังเนี่ย ทางครอบครัวบุ้งอะเขาขอร้องให้ทานอาหาร
ค่ะ
แต่ก็ทานไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าอดอาหารมา สามสิบสี่สิบ วันน่ะ
อืม
ก็เลยให้เป็นสารเช่นโพแทสเซียม แคลเซียม หรือว่า น้ำอะไรเงี้ย
ซึ่งคุณบุ้ง
เขาก็มีลักษณะอ่อนเพลียอยู่
ก็ยอมรับการได้รับสาร อ่า ที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
เขายอมรับไหมก็คงยอมรับเพราะว่าทางญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เขาขอร้องพรุ่งนี้ยื่นประกันตัวไม่กี่ครั้งเองครับ หลังจากที่ศาลถอนประกันศาลอาญากรุงเทพใต้ถอนประกันแล้วคดีอื่นเขาก็ยังได้รับประกันตัวอยู่นะ แต่เขาก็ถอนออกมา
อืม
พอศาลศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่ให้ประกัน เขาก็เลยต้องติดอยู่ความจริงเขาได้เขาโดนหลายคดีอ่ะ
ค่ะ
เกือบทุกคดีได้ประกันตัวหมดมีอาญากรุงเทพใต้เนี่ยที่ไปถอนประกันเขาก็ต้องว่ากันไปตามข้อกฎหมายว่าด้วย ทรัพย์มรดกถ้าพินัยกรรมอันนั้นถูกต้องชอบธรรมมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นตามเจตนานั้น
อืม ไอ้พินัยกรรมที่เป็นข่าวออกมาเนี่ย ท่านทนายได้เคยเห็นไหมคะ
เห็นครับผมเห็น
ท่านเขียนเป็นหนังสือเลยใช่ไหมคะ
เขาเขียนเป็นหนังสือ
ระบุชื่อชัดเจน
เขาระบุชื่อชัดเจนแต่อันนี้ก็ให้ผู้จัดการมรดกหรือคนจัดการเขาเปิดเผยดีกว่านะ
ค่ะ
เพราะนี่เป็นเรื่องส่วนตัวแกเพิ่งตายเมื่อเช้าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่อง
อืม
ไม่ค่อยยังไม่เราอย่าไปกังวลเรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะ
เรากังวลเรื่องว่า ทำไมถึงตาย
อืม
แล้วทำไมปล่อยให้ตายแล้วทำไมไม่รีบส่งรักษาทั้งที่เขาขอร้องมานานแล้วอันนี้ก็คือราชทัณฑ์ก็ต้องตอบอ่ะเหมือนกับในคดีอื่นอ่ะเขาต้องตอบคำถาม
อืม
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน